ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็ ครอบครัวอบอุ่นงานกินเที่ยวนะครับ EP นี้ก็เป็น EP เที่ยวกับเมียอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราพากันมาที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับเราก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ติดตามกันมาได้เลยครับ
ได้
วันนี้วันอาทิตย์นะครับตลาดน้ำคึกคัก
ไว้ได้หลายวันเลยจ้า3 วัน 100รวมได้พี่สามครบร้อยเลย เอาเวฟตุนไข่ได้นะคะ เขาเก็บปลาทู3ถุง50 บาทเป็นปลาทูเลยจ้ะผมไม่ซื้อ รวมได้ทั้งร้านเลยพี่3 หม้อเลย
พี่ไม่ได้ทำให้อ่ะ
50จ้า
ย้อนแสง
ไอ้คนที่ตายอะคนโต
กินมะพร้าวนะคะไม่แพง ทำ20 บาทจ้า กินมะพร้าวนะคะไม่แพง
อ๋อใช่ เอาลูกใครมาดิ เดี๋ยว
นี่คือภาพชีวิต ของริม แม่น้ำแม่กลองครับในคลองที่เข้ามายัง ตลาดน้ำอัมพวานะครับ ยามเย็นวันนี้คึกคัก เหมือนเดิมนะครับคึกคักเหมือนเดิม
มีหนูก็เองถ่ายรูปแบบ
ครับที่นี่ครับอัมพวาครับตลาดน้ำอัมพวา เรามาที่นี่กันนะครับ ท่านเดี๋ยวเรา วันนี้ตลาดดูไม่แน่นหนาเท่าไหร่นะครับคนไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปเลาะดู อาหารดูอะไร ชีวิตริม สองฝั่งน้ำนะครับของ ตลาดน้ำอัมพวากันครับ ชีวิตสองฝั่งน้ำก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ ร้านค้าก็ ตลาดร้านค้าในตลาดน้ำอัมพวาก็ยังมีคนมาให้มาบริการ มาให้บริการมารับบริการอยู่อย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้เรือนำไปไหว้พระก็รอจอดอยู่หลายลำ ทีเดียวนะครับ ไปเราจะลงไปดู ร้านอาหารกันว่า ข้างล่างนี้มี อะไรกินบ้างนะครับริมน้ำทั้งหลายนะครับร้านอาหารริมน้ำทั้งหลาย มีอะไรกินบ้างนะครับเราจะลงไป เชิญ ตามผมมาครับ นี้เราจะลงมาข้างล่างกันครับมา ดูอาหารชาวเรือกันครับ โอ้โหมีกุ้งเผาด้วยครับ น่าอร่อยมากเลย ครับมีกุ้งเผาด้วย ของ
ก็ชิมเห็ดให้หน่อย
นี่คือบะซิมรส
เออลองชิมดูก่อน
ได้หยิบได้อีกนะคะพี่หยิบได้เลยห่อเล็ก 50ห่อใหญ่ 100 จ้ะ
ออกมา เพราะว่าจะซื้ออยู่
เปรี้ยวดีเปรี้ยวดี
พอดี พอดีเหรอ
ตามหามานาน แหนมเห็ดอัมพวา
ต้องเจ้านี้นะป้ายสีเขียวนะ
พอมีหลายป้ายเหรอครับ
ไม่
หลายเจ้า
ร้านอื่นก็สีอื่นนะคะพี่ต้องไปป้ายเขียวนะเป็นแบบแหนมเห็ดอัมพวาร้านอื่นก็จะชื่ออื่น
อืม
โอ้ชื่ออัมพวาเป็นเจ้าแรกค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ
ออกมาก่อน
ถุงใส่นั้นไหม
เอาห่อเล็กห่อใหญ่เลือกได้เลยนะคะ
อันนี้เป็นแพ็คละกี่บาท
แพ็คละ100นี่แพ็คละ 50
100
อันนี้ขนมเปี๊ยะ
เปี้ยส้มเช้งค่ะนี่ขนมหน้าแตกขนมโบราณที่หวานน้อย
อุ้ย
หาทานยากนะคะมีแต่ที่นี่นะ
ขนมหน้าแตกนี่น่าซื้อไปให้ใครสักคนเนาะ <laughs> ชื่อขนมหน้าแตก
นี่ให้ชิมนะ
ทำไมตั้งชื่อขนมหน้าแตก
แบบว่าอบแล้วมันแตกค่ะพี่แตก
อ๋ออบแล้วหน้ามันจะแตก
หน้ามันจะแตกมันชื่อตาม
อ๋อก็เลยชื่อขนมหน้าแตกนะครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวออกมาค่อยซื้ออันนี้หรือจะซื้อหิ้วไปเลย
ได้เดี๋ยวซื้อไปเลยไหม
เอ้ยเดี๋ยวก็ออกมา
โอเคโอเค เพราะยังไงก็ต้องกลับมาทางนี้อยู่แล้ว คือร้านนี้น่าสนใจทีเดียวครับเลอปลาแดก เลอปลาแดก
ได้นะคะด้านในได้นะจ๊ะ ตำยำลาบกุ้งเผาปลาเผาอาหารตามสั่งนะคะด้านในได้จ้า
กุ้งเผาน่ากินครับร้านนี้ ปลาก็น่ากินครับ หมึกปู อุ้ย อ๋อ อันนี้ตังเมถั่ว
อืม
ขนมในวัยเด็กนะครับที่ <laughs> วันนี้เรามาตอนค่ำ นะครับ
ไม่ต้องรอนานพี่เป็นไหม ลองเรือได้เลยนะครับ50 บาท รอบกอเพราะว่า
ครับเรา ตัดสินใจลงเรือนะครับมาอัมพวาทั้งทีก็ต้องลงเรือหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวชมรอบๆของอัมพวานะครับเพื่อว่า จะได้เห็นภาพเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวนั่งเรือไปกับเราเลยครับทุกท่านครับ
ต้องเอาไส้ใหญ่ ใบเต็มลำเลย
วัดจุฬาเนี่ย
ครับเรือจะออกแล้วครับ เรือออกแล้วนะครับชมสองฝั่ง ชมบรรยากาศยามเย็นครับสองฝั่ง ตลาดน้ำอัมพวา ฝากไว้ทางด้านคุณบก โอ้ ร้านนี้เต็มเลยครับคน ของฝั่งแม่น้ำ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะ คิดถึง เรือนชัยพัทรานะครับ มีโรงแรมหรูด้วยนะครับ
ขวามือนี่โรงแรมชูชัยนะครับ
โรงแรมอะไรนะ
โรงแรมชูชัย
โรงแรมชูชัย
จิวเวลรี่เกี่ยวกับจิวเวลรี่ใช่
อ๋อ
ชูชัยจิวเวลรี่
ภูชัยบุรี ตอนนี้เรือออกแล้วครับกำลังผมปลิวเลยครับตอนนี้ <laughs> เย็นสบายไหม
อากาศเย็น
ด้านซ้ายของเรานี่ก็คือต้นลำพูนะครับ ต้นลำพูที่เป็น ที่อยู่ของหิ่งห้อยนะครับแต่เรามาหัววันไปนิดนึง ก็หิ่งห้อยเขาก็ยังไม่เปล่งแสงนะครับ สิ่งที่คู่กับอัมพวาก็คือต้นจากนะครับ จาก ซ้ายมือนี่วัดอะไรครับ
นะ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือวัดจุฬามณี
อ๋อวัดจุฬามณี
วัดจุฬามณี ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือมหาเจดีย์จุฬามณีซ้ายมือ มีหลวงปู่เนื่องที่ว่าท่านมรณะแล้วแต่ว่าไม่น่าไปเปิดอยู่ในโรงแก้ว
อืม
ตอนนี้เหรียญที่ออกคือเหรียญมหาท้าวเวส ที่ตอนนี้กำลังดัง สุดเลย
วัดจุฬามณีครับเหรียญหลวงปู่เนื่อง
ที่เรามาไหว้เข้าวัด
ข้างหน้าเรานี่คือวัดโรงธรรมนะครับวัดโรงธรรม เห็นต้นจากนะครับต้นจากเยอะมากๆเลยนะครับ สัญลักษณ์หนึ่งของอัมพวาของแม่กลองนะครับ โอ้ยตาลง น้ำยังดีมากนะ <laughs> น้ำดูเหมือนน้ำว่าน้ำยังดีอยู่นะครับคุณตาลงมาอาบน้ำสบายเลย
วิวสวย
พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้านะครับลับขอบฟ้า นั่งกันเพลินเชียวนะครับเพลินเลยนะครับ บรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำนะครับ นี่ถ้าแม่ค้าง่วงนอนนี่มีสิทธิ์หงายหลังตกน้ำเลยนะครับ
ไปไหน
ลงไปดูหิ่งห้อยกันนะครับ เดี๋ยวเรือเราจะถอยเข้าจอดตรงนี้นะครับ
อืม ยังไม่มืด
เราตัดสินใจซื้อแหนมเห็ดนะครับ ด้วย
นะครับ
แม่ค้าไปไหนแล้ว
ป้ากลับไปแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ไปขายที่กรุงเทพต่อ
ฮะ
ไม่รู้แต่ว่าที่ร้านเนี่ยเขาไม่ซื้อ เอานะ
เอากระเทียมสามบอกหรือเอาเนยด้วย เอากระเทียมสองเอาเนยหนึ่ง
ขนมปังกระเทียมเนยครับ3 ห่อ 100
เย็บ
เป็นไงบ้างครับมาเที่ยวกับเราวันนี้ เหนื่อยไหมครับ เราก็ พามาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวานะครับรอบหน้าเราก็ไปเที่ยวกันใหม่นะครับ ส่วนจะเป็นที่ไหน เที่ยวกับเมียก็จะพาไปนะครับครอบครัวอบอุ่นงานกินเที่ยวของเรานะครับ ก็ฝากเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจเรากดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ถ้ายังไม่เข็ดไม่หลาบก็ไปเที่ยวกับเราต่อไปครับ สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ข้าวนะ